Good morning ค่ะทุกคน เออวันนี้หนิงตื่นมาใช่ป่ะ แล้วหนิงก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์ที่โพสต์เอาไว้เมื่อคืนเนี้ยว่า ถ้าแต่งชุดวาบหวิว เพื่อแลกกับเงินเดือนละ เป็นแสนอะแสนสองแสนอะทุกคนคิดว่าไงใช่ไหม โอเคหนิงก็เลยโพสต์ทิ้งเอาไว้แบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะคือหนิงมีเหตุผลที่หนิงมาโพสต์อย่างเงี้ย ทีนี้มันก็จะมีคนเข้ามาตอบคอมเมนต์น่ะก็เยอะอยู่นะ เขาก็จะบางส่วนใหญ่จะไปในทิศทางเดียวกันก็คือว่าทำเลยพี่หนิงไม่ต้องแคร์มันได้เงินรายได้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะบางคนก็บอกว่า เอออย่างพี่หนิงมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วอยากทำเลยก็ทำเลย แล้วก็บางคนก็บอกว่าเออมันไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็ทำโอเคหนิงขอบคุณมากนะที่แบบตอบแบบนี้ แต่ว่าหนิงแปลกใจนะทุกคน มันมีอยู่สามคนที่หนิงบล็อกไปละนะ อันนั้นคือแบบว่า คือถ้าใครกวนตีนมาหนิงก็กวนตีนกลับนะ หนิงอะไม่รู้ว่าสิ่งที่หนิงโพสต์แบบนี้หนิงตั้งคำถามผิด หรือว่าตั้งประเด็นผิดอะไรหรือเปล่า มันจะมีคนหนึ่งเข้ามาตอบบอกว่า ก็คิดดูให้ดีๆแล้วกัน เพราะเธอก็เคยไปวิพากษ์วิจารณ์คนที่แต่งตัวแบบนี้ แล้วเธอจะมาแต่งซะเองอะไรอย่างนี้ใช่ปะ หนิงก็เอ๊ะ อะไรวะ ฉันไม่ได้บอกว่าฉันจะลุกขึ้นมาแต่ง ฉันถามทุกคนว่า ถ้าแบบว่ามีรายได้การแต่งชุดรอบวิวแบบเนี้ยเพื่อแลกกับเงินเดือนแสนสองแสนน่ะทุกคนคิดว่าไง ทุกคนหมายความว่าทุกคนคิดว่ายังไงกับรายได้แบบนี้ถูกป่ะแต่ถ้าเกิดหนิงอ่ะตั้งคำถามว่า เธอ หรือ ถ้าหนิงจะลุกขึ้นมาแต่งชุดวาบหวิวแลกกับรายได้เดือนละแสนสองแสนน่ะทุกคนคิดว่ายังไงนั่นหมายความว่าเออฉันเนี่ยกำลังถามทุกคนว่าถ้าฉันแต่งแบบนั้นน่ะทุกคนจะว่าไงใช่ปะแต่อันเนี้ยมันไม่ได้มีประเด็นไม่มีประโยคคำว่า ถ้าหนิงจะลุกขึ้นมาแต่งมันไม่มีอ่ะหนิงแค่ถามความรู้สึกว่าเออถ้าแบบว่าแต่งตัวแบบเนี้ยแล้วได้เดือนละแสนแสนทุกคนว่าไงเข้าใจปะเอออ่ะโอเคหนิงก็เลยบล็อกคนนี้ไปเพราะดูเหมือนคนนี้จ้องจับผิดเราคนนี้แบบว่าหนิงไม่ได้ถือว่าเป็น F ทรง เอฟ ซี อะไรหรอกนะถ้า เอฟ ซี หนิงอ่ะเขาต้องไม่ตอบแบบนี้จริงป่ะ แล้วก็มีอีกคนนึง ก็คนนี้ก็คือใส่ชุดบิกินี่ใส่ชุดว่ายน้ำอะนะแล้วก็นอนหงายอยู่เป็นแบบอยู่ในโปรไฟล์ของเขาอะ คนนี้เขาตอบว่า ก็ถ้าทำอย่างนั้นก็เลิกติดตามไปเลยเพราะไม่อยากเห็นในเวอร์ชั่นนั้นอะไรแบบเขาบอกว่าลบเฟซถ้าหนิงแต่งแบบนั้นเขาก็เลิกติดตามเพราะว่าลบเฟซหนิงก็เอ๊ะ กูไม่ได้บอกว่ากูจะแต่ง กูถามว่าถ้าเกิด แต่งชุดว่าวิวว่าทุกคนคิดว่าอ่ะโอเค อ่ะคนนี้หนิงก็บล็อกไปเลยเพราะหนิงถือว่าในเมื่อคุณก็ไม่ได้อยากติดตามฉันอยู่แล้วไม่ต้องมาไม่ต้องมา แบบตั้งกฎกติกาแบบนี้ก็ได้ใช่ป่ะก็ไม่ต้องดูกันไม่ต้องติดตามเพราะฉะนั้นนะหนิงอยากจะบอกทุกคนเลยนะคะว่า ถ้าใครไม่อยากดูช่องหนิงใครไม่อยากแบบมาฟังมาอะไรหนิงอ่ะ ไม่ต้องมากวนตีนนะแล้วก็ไม่ต้องมาติดตามรับไม่ได้ออกไปเลยค่ะเพราะว่าถ้าเกิดคุณตอบคอมเมนต์หนิงแบบกวนตีนมาหนิงก็กวนตีนกลับนะเนื่องจากว่าเราจะไม่โกงกันแล้วหนิงก็ไม่ใช่นางเอกนะที่จะแบบว่าอ๋อโอเคค่ะค่ะแล้วหนิงจะปรับปรุงนะคะคือฉันจะบอกให้คุณไม่ได้มาช่วยเหลืออะไรฉันเข้าใจปะการที่ฉันออกมาพูดมานั่งเล่าเรื่องการค้าบริการเรื่องแบบว่าเส้นทาง dark dark ในเส้นทางกลางคืนเพื่อไม่ให้คนถูกหลอกถูกล่อลวงหรือหนิงมานั่งเล่าประสบการณ์ของหนิงอ่ะหนิงถือว่าหนิงมาตีแผ่เพื่อให้ความรู้คนเปิดโลกให้ทุกคนได้รับรู้ได้รับฟังหนิงไม่ได้มีส่วนเสียส่วนได้เลยจากตรงนี้และหนิงก็ไม่ได้ worry จากรายได้ในทาง Facebook เนื่องจากว่ามันก็ไม่ได้มากมายอะไรทุกคนหนิงไม่ได้ว่ามีรายได้เยอะแยะมากมายเลยนะแต่อย่างเมื่อก่อนเนี่ยหนิงเล่าทางช่องแดงอ่ะเดือนนึงหนิงได้นะหกเจ็ดแปดหมื่นนะมันได้ถึงนะบวกกับขายสินค้าด้วยก็ได้เดือนเป็นแสนเข้าใจป่ะและทีเนี้ยหนิงถือว่าหนิงอ่ะทำประโยชน์ คือแล้วในเมื่อหนิงทำประโยชน์แล้วบางคนก็จะมาจ้องจับผิดเรามาด่าเราโอ้โหบางทีหนิงอ่ะโดนด่าแบบแรงมากเลยนะทุกคนไม่ใช่แบบเบาๆบางทีทุกคนอาจจะไม่พอใจในคำพูดของหนิงแต่หนิงอยากจะบอกว่าแล้วเวลาหนิงโดนด่า นึกออกป่ะเออที่แบบด่าเราว่าเราแล้วแบบโอ้โหเสียหายอ่ะแล้วจะเราไว้ทำไมวะผู้ชายบางคนนะเข้ามาแบบโอ้ยหน้าเย็ดมั่งนู้นอย่างนี้มั่งแบบส่งรูปอวัยวะเพศมามั่งส่งกำลังชักว่าวนะคือดูถูกเหยียดหยามเรามากเลยหนิงอะโดนอะไรมาเยอะเจออะไรมาเยอะนะ โอเคทีเนี้ยหนิงก็เลยบล็อกคนไปสามคนกับไอ้ประโยคเนี้ยไอ้ประโยคที่หนิงตั้งประเด็นขึ้นมา ถามว่าทำไมหนิงถึงแบบ ทำไมหนิงถึงตั้งตั้งคำถามแบบนี้ เพราะว่า เอ่อมันจะมีอยู่คอมคอมเมนต์หนึ่งที่เขาหนิงบล็อกเข้าไปแล้วนะที่เขาบอกว่า ก็คิดดูให้ดีๆเธอเคยไปวิพากษ์วิจารณ์เขาแล้วเธอจะมาแต่งซะเอง ฉันจะบอกให้นะคนที่หนิงเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์อ่ะ คือมันเกินไปทุกคนมันอุบาทมากคือเป็นคนแก่ที่อายุเจ็ดสิบกว่าอย่างเงี้ยแล้วยกทรงเกงในก็ไม่ได้ใส่แล้วเอาผ้าเช็ดตัวเนี่ยทำท่าผ้าเช็ดตัวมาห่มนึกออกป่ะแล้วก็แบบสะบัดซ้ายสะบัดขวาแล้วกางเกงในก็ไม่ได้ใส่มันก็จะเห็นตูดเห็นอะไรหมดเลยนึกออกไหมซึ่งมันทุเรศแล้วมันมันเกินไปทุกคน ทีนี้มันก็จะมีคนประเภทแบบว่าสร้างรายได้จากการใส่ชุดล่อแหลมบางคนอาจจะใส่บิกินี่ใส่ทูพีซใส่ชุดว่ายน้ำเขาก็ไปทำท่านี่ไม่เคยเข้าไปคอมเมนต์คนพวกนี้เลยนะเชื่อปะไปดูได้เลยว่านี่ไม่เคยเข้าไปบอกอุ้ยอุบาททุเรศไม่เคยว่าเขานะดูแล้วเลื่อนผ่านก็คิดในใจว่าควรไม่ควรก็อยู่ที่ความคิดของเรานะแล้วเราอย่างนี้เราคิดว่าอืมเขากล้าเนาะ แบบว่า กล้าที่ทำเนี้ยคือบางคนมันแรงเกินไปทุกคนใส่ชุดว่ายน้ำใส่ชุดล่อแหลมแล้วก็นั่งแหกแข้งแหกขาอะไรอย่างนั้นนึกออกป่ะแต่สำหรับตัวหนิงเองอ่ะหนิงไม่เคยทำขนาดนั้นนะ หนิงใส่ชุดว่ายน้ำก็ต่อเมื่ออยู่กับสระน้ำหรืออยู่ในเอ่อเอ่ออะไรนะทะเลใช่ป่ะแล้วมันก็เป็นชุดบิกินี่ชุดว่ายน้ำอ่ะฉันไม่ได้แบบไปนั่งแหกแข้งแหกขาแล้วก็โพสท่าล่อแหลมหรือทำแบบสองแง่สองงามฉันไม่เคยทำไปดูได้ฉันไม่มีการโพสท่าสองแง่สองงามแบบ อะไรอย่างนั้นเลยแล้วฉันมีชุดว่ายน้ำอยู่ชุดหนึ่งที่ฉันไปภูเก็ตอ่ะฉันลงไปในสระอันนั้นฉันอยู่ในน้ำด้วยซ้ำไปแล้วเห็นแต่ท่อนบนอย่างเงี้ย ก็นมกูมันใหญ่ที่ทำไงได้วะพอมันบึ๊บปั๊บขึ้นมาอย่างนั้นใช่ปะคนมันก็ไปดูเป็นล้านอ้าวคลิปนั้นฉันก็ได้มาร้อยกว่าเหรียญอันนั้นนะคือแบบแม่งปังที่สุดเลยนะตั้งแต่ทำคลิปมาลง Facebook เนี่ย มีอันนั้นน่ะได้ร้อยกว่าเหรียญทีนี้เหตุผลที่หนิงมาถามแบบเนี้ยที่ตั้งคำถามแบบเนี้ยก็เพราะว่า ฉันน่ะเห็นหลายช่องที่เขาชอบที่ที่ที่แต่งชุดล่อแหลมมานะแล้วก็ออกมาโพสต์ตัวเงินให้ดูว่าเนี่ยเดือนนี้เขาได้ ห้าพัน ยู เอส อ่าเดือนคลิปนี้เขาได้พันกว่า U พันกว่า ยู เอส นี่คือ เท่าไหร่วะสามหมื่นกว่าบาทเลยนะ อ่ะคลิปนึงอ่ะเขาเขามาลงนะแล้วบางทีเขาก็บางคนนะเขาบอกว่าเดือนนี้ได้มาแบบเบาๆห้าพันเหรียญแล้วบางคนก็แบบว่าลงประมาณว่าฉันไม่สนหรอกใครจะพูดว่ายังไงแต่ว่านี่คือรายได้ของฉันโอเคหนิงก็ไม่ได้ว่าอะไรคนพวกนี้หนิงก็เลยสงสัยว่าเฮ้ย มันได้ขนาดนั้นจริงๆเหรอวะ มันมันแบบการที่ทำแบบโพสต์แต่ว่าคนที่เขามาโพสต์เนี่ยคนนี้ก็แบบว่าเขาก็ไม่ได้อายุมากนะก็ประมาณมีสามสิบสี่สิบห้าสิบแบบมีอายุประมาณนี้แต่ว่าเขามาเขาเขาติดอ่าเรทเงินเอาไว้ว่าเนี่ยคือรายได้ที่เขาได้ฉันก็เลยอยากจะมาถามทุกคนนะว่าเฮ้ยถ้าการแต่งชุดล่อแหลมแบบเนี้ยเราออกมาโพสแบบเนี้ยแลกกับเงินเดือนเป็นรายรับอะ เดือนละแสนสองแสนทุกคนว่าไงทุกคนคิดว่าเป็นเป็นเธอเธอจะแต่งไหมอะไรแบบเนี้ยหรือคือคิดยังไงโอเคไหมแต่แบบว่าคอมเมนต์ที่ที่ตอบกลับมาเนี่ย มันไปในทิศทางเดียวกันเลยว่าให้ทุกคนบอกกันนึงว่าทำเลยไม่ต้องแคร์ไม่ต้องสนโลกไม่ต้องอะไรอย่างนี้ใช่ปะแต่บางคนก็มามาว่าเราแบบว่ากันแนะกันแหนเราอะ อยากทำก็ทำไปเลยหรือแบบประมาณว่า เออเคยไปวิพากษ์วิจารณ์ไปว่าเขา ต้องดูด้วยนะว่าฉันวิพากษ์วิจารณ์ใครอันนั้นนะมันก็เกินไปใช่ป่ะอันนั้นคือแก้ผ้านะคะ แก้ผ้าคือไม่ใส่เลยเลยอ่ะเออแบบว่ากางเกงในก็ไม่ใส่และแก่ขนาดเจ็ดสิบอ่ะมันไหวเหรอวะ เออแต่แต่ถึงเขาทำแบบนี้ฉันก็ไม่เคยไปคอมเมนต์ว่าเขานะฉันก็มีมารยาทพอแค่เราเห็นแล้วเราเอามาวิพากษ์วิจารณ์ฉันมีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์ไม่ใช่เหรอทุกเรื่องที่ลง Facebook แปลว่าเสือกได้ไงอ่ะฉันก็มาวิพากษ์วิจารณ์ว่าโหป้าแม่งแก่ขนาดนี้แล้วยังมาทำแบบนี้เข้าใจป่ะ เออ ก็ประมาณนี้นะคือหนิงตั้งประเด็นนี้ขึ้นมาหนิงแค่มาถามทุกคนนะว่าเออเป็นเป็นพวกเธอพวกเธอคิดยังไงใช่ป่ะหนิงอ่ะไม่ได้หนิงไม่ได้ตั้งคำถามว่า ถ้าหนิงแต่งชุดล่อแหลมแลกกับเดือนละแสนสองแสนทุกคนว่าไง อันนี้คือนั่นหมายความว่าฉันกำลังถามทุกคนว่าถ้าฉันทำแบบนั้น ทุกคนจะว่าไงถูกป่ะแต่เนี้ยมันไม่ประโยคของหนิงอะ คืออ่ะมันอาจจะเป็นเรื่องไร้สาระที่หนิงเอามาพูดเนี่ยแต่หนิงแค่สงสัยว่าเฮ้ยภาษาไทยกูแย่มากขนาดนั้นเลยเหรอวะ กูตั้งประเด็นผิดหรอหรือกูตั้งประโยคผิดไปหรือเปล่ามันทำให้หนิงต้องไปบล็อกคนสามคนซึ่งคนสามคนนี้เขาก็หนิงก็ไม่ได้แคร์นะ คืองงอ่ะอืม และหนิงจะบอกให้นะว่าถ้าใครอยากทำอะไรก็ทำไปเลยมันฉันน่ะไม่ยุ่งอยู่แล้วฉันฉันก็ขายบริการมาก่อนฉันจะไปยุ่งเขาทำไมฉันจะไปว่าเขาทำไมแต่แค่รู้สึกว่าไม่โอเคกับสิ่งที่ป้าป้าทำมันมันทุเรศมันอุบาทเกินไปว่ะอย่างนั้นนะนึกออกป่ะเอาทุกคนไปดูเด็ ทุกคนดูจะรู้ว่ามันทุเรศขนาดไหนมันและมันก็ไม่ได้หมายความว่าสาวๆทำแล้วไม่ทุเรศแต่คนแก่ทำแล้วมันทุเรศไอ้พวกสาวๆที่มันทำเนี่ยนะเขาก็แค่ใส่ชุดบิกินี่แล้วเขาก็โพสท่าชุดว่ายน้ำของเขาอะไรแบบนี้ก็โอเคเป็นเรื่องปกติใครๆก็ทำกันเข้าใจป่ะฉันก็ไม่ได้ไปวิพากษ์วิจารณ์เขาไม่ได้ไปด่าเขาแต่ที่จะวิพากษ์วิจารณ์ก็อย่างที่บอกก็คือพวกป้าๆเท่านั้นแต่ป้าบางคนนะที่เขาทำแบบไม่ได้ถึงกับอุบาททุเรศตลกโปกฮาก็ก็มีช่วงขำๆอะไรเงี้ยก็อย่างที่บอกนะทุกคนถ้าถ้าสิ่งไหนที่หนิงทำไม่ดีไม่ต้องดูก็ได้ค่ะไม่ต้องไม่ต้องติดตามไม่ต้องอะไรเลยไปเลยนะดูผ่านแล้วผ่านไปเลยถ้าคนที่มาดูหนิงอ่ะคือคนที่เขาแบบชอบในความเป็นตัวตนของหนิงแบบนี้หนิงหนิงเป็นคนที่ไม่เฟกนะ คือชอบก็บอกว่าชอบไม่ชอบก็บอกไม่ชอบอะไรที่มันโอเคก็บอกโอเคแต่หนิงก็ไม่ถึงกับตะแบงนะที่แบบว่า เฮ้ยกูเป็นคนหัวชนฝาฉันก็ไม่ใช่ถึงขนาดนั้นนะ เออหนิงก็มีมารยาทพอที่จะไม่ไปเข้าไปคอมเมนต์เลยนะไม่เคยบอกว่าเออมึงทุเรศนะมึงอุบาทนะ อยากจะบอกว่านะ การมาทำ Facebook ทำคอนเทนต์เนี่ย มันช่วยก็ไม่ได้ว่ารายได้มันดีมากนะเราต้องทำอะไรที่มันอุบาทจริงๆทำอะไรที่แม่งหลุดโลกจริงๆมันถึงจะเรียกให้คนมาดูได้แล้วเราถึงจะได้เงินจากตรงนี้เข้าใจปะแต่ถ้าเราทำอะไรหนิงบอกให้นะทุกคน บางคนอาจจะบอกว่า อยากให้ฉันเป็นในเวอร์ชั่นแบบนี้อยากให้ฉันเป็นผู้หญิงที่เรียบร้อยอยากให้ฉันทำอะไรที่แบบขำๆฮาแบบบางทีอะมันมันเราไม่ได้อยู่สายนี้ทุกคนนึกออกป่ะหนิงไม่ได้อยู่สายนี้แล้วหนิงมันทำออกมามันก็ไม่ได้อะเออหนิงก็ยังมีความเป็นตัวตนในการเล่าเรื่องของเราประสบการณ์และเรื่องการค้าบริการ คนอื่นเขาก็ไม่ออกมานั่งเล่าหรอกเรื่องการค้าบริการอะหมายถึงเอาตัวเองไปขายอะถูกป่ะหนิงเล่าเพราะว่ามันเรื่องจริงความจริงที่หนิงต้องมาเปิดหน้าเล่าเรื่อง บางคนนะเขาอายเขาก็ไม่อยากเปิดหน้าเล่าเรื่องเขาอายหนิงก็เข้าใจนะ เออ ก็ประมาณนี้ โอเค ขอบคุณทุกคนนะคะที่หวังดีปรารถนาดีแล้วก็ติดตามหนิง ถ้าใครคอมเมนต์ดีหนิงก็คอมเมนต์ดีนะหนิงบอกก่อนนะแต่ถ้าใครด่าหนิงหนิงด่ากลับนะหนิงถือว่าเราแลกเปลี่ยนกันหนิงให้ความรู้พวกคุณให้เปิดโลกให้พวกคุณ พวกคุณรับรู้แล้วไปคิดเอาเองว่าสิ่งที่หนิงเล่าอ่ะมันเป็นยังไงนะแต่ว่าถ้าด่ามาก็ตามนั้นนะ